ตัวเอง
เติร์ดมึงลงมาตรงนี้ใช่ป่ะแล้วมึงเห็นไฟฟ้าขวามือป่ะ มึงกด shift นะเว้ยมึงกด
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
W แล้วก็
เฮ้ยเราเป็นแมวน้ำที่ตกปลาได้
กูว่าในน้ำมันต้องมีตัวอะไรน่ากลัวแน่ๆเลยว่ะตรงเนี้ย
เออกด shift แล้วมันจะเปลี่ยนโหมดเห็นป่ะ
โอ้โห
มันจะเก็บอะกดค้างอะกด shift ค้างอะ
เราได้ปลาแล้วเราได้ปลาแล้ว
แต่แล้วมึงก็สไลด์ลงไปเลยเว้ย เอ้าแล้วกูไม่แบบไอ้แค่โคตรจะแบบ
เฮ้ยไอตัวข้างๆมันตกปลาได้ตัวใหญ่กว่าแมวน้ำอีกอ่ะ มันตกได้ไงวะน่ะ
แล้วตกไง
กูหยุดเต้นยังไงอะไอ้เหี้ยลงซวย น้ำแดกแม่งเลยดิ
เฮ้ยมันตีด้วยปะล่ะ
ไอ้มันตีด้วยวะ
ตีด้วย เอาตัวไม่เปลี่ยนสี
เฮ้ยมันเปลี่ยนให้เข้ากับพวกเราเปล่ามันเข้าพวกกันนะ
ถามว่าทำไมไม่นอนสักทีกูกำลังเป็นแมวนะ
ยูกิยูกิยูกิดูนี่นะเว้ย
ฮะ
นี่นะเว้ย
ไหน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  เฮ้ยเอ้ยอย่านะมนุษย์ ทำอย่างนี้กับแมวนะ
ปากกายัง
ขนาดกูกินไป7ตัวกูยังได้167 บาทเลย
เชี่ยแม่งแหลกไอ้เชี่ยกินขวดน้ำทีแหลก
มึงยังตบมืออยู่อีกเหรอ
มันได้ตังค์เยอะเชี่ยมันตบมือไม่หยุดเลย
กูตบจ้ะ
กูตบเลย ซื้อเผาเลย
น้องแบบ มีแต่ไขมัน
กูไม่อยากคิดสภาพถ้าเกิดมีคนเห็นแมวน้ำทำอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้เหมือนกันเหรอ
ได้แล้วปูกินตูน่า
เฮ้ย
เดาเอง
โอ้โหนี่ได้เหมือนกัน
กูว่าเมื่อกี้พี่แก้มแบบเม้มสุดอะไอ้เหี้ย
กูว่าใช่
เมมสุดจริงเมมสุด
กูว่าใช่ เฮ้ยมันมีหมวกแล้ววะ
เดี๋ยว final look โอ้ย
เชี่ยคุณลุง คุณลุง
เฮ้ย
final look เว้ยเป็นไง
อย่างนั้นคุณลุงเท่จัด
เออ ไปทุกคนครบเสร็จแล้ว โอ้กูไปได้แค่นี้มึงหมุนไม่ได้
แต่มึงกดกระโดดไปเลย
ไอ้มันหมุนไม่ได้